วิธีทำกาแฟสดกินเองที่บ้านง่ายๆ ด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าราคาหลักร้อยชุดนี้ รีวิวเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าที่สามารถชงได้ทั้งกาแฟ ชาเขียว ชาไทยทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เติมน้ำอุณหภูมิปกติ ใส่ผงกาแฟคั่วบดที่เราชอบ ปริมาณตามต้องการ ปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ ก็จะได้กาแฟสดพร้อมดื่มแบบนี้แล้วนะครับ ชงกาแฟหนึ่งแก้ว เครื่องก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วก็จะมีการระบายความร้อนออกมาเป็นไอความร้อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ เห็นไหมครับ ชงกาแฟสดง่ายนิดเดียว ชงชาเขียวชาไทยก็ทำเหมือนกันนะครับ จะดื่มเป็นกาแฟดำแบบนี้ หรือเอาไปชงใส่นมเพิ่มรสชาติก็ได้นะครับ กากกาแฟที่เราสกัดเสร็จแล้วก็นำไปทิ้ง นำกรวยไปล้าง สะดวกและได้กาแฟสดที่อร่อย สามารถชงได้ตามความชอบของเรา แนะนำเลยครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ใช้ดีมากๆ เครื่องชงกาแฟสดไฟฟ้าชุดนี้ภายในหนึ่งชุด ก็จะได้เครื่องชงกาแฟ แก้วกาแฟเซรามิกหนึ่งใบ ตัวแปลงปลั๊กไฟหนึ่งอัน ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดราคาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีสำหรับแบบโอนเงิน เก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ วิธีทำกาแฟสดกินเองที่บ้านง่ายๆ ด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าราคาหลักร้อยชุดนี้ รีวิวเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าที่สามารถชงได้ทั้งกาแฟ ชาเขียว ชาไทย ทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เติมน้ำอุณหภูมิปกติ ใส่ผงกาแฟคั่วบดที่เราชอบ ปริมาณตามต้องการ ปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ ก็จะได้กาแฟสดพร้อมดื่มแบบนี้แล้วนะครับ ชงกาแฟหนึ่งแก้ว เครื่องก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วก็จะมีการระบายความร้อนออกมาเป็นไอความร้อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ เห็นไหมครับ ชงกาแฟสดง่ายนิดเดียว ชงชาเขียวชาไทยก็ทำเหมือนกันนะครับ จะดื่มเป็นกาแฟดำแบบนี้ หรือเอาไปชงใส่นมเพิ่มรสชาติก็ได้นะครับ กากกาแฟที่เราสกัดเสร็จแล้วก็นำไปทิ้ง นำกรวยไปล้าง สะดวกและได้กาแฟสดที่อร่อย สามารถชงได้ตามความชอบของเรา แนะนำเลยครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ใช้ดีมากๆ เครื่องชงกาแฟสดไฟฟ้าชุดนี้ภายในหนึ่งชุด ก็จะได้เครื่องชงกาแฟ แก้วกาแฟเซรามิกหนึ่งใบ ตัวแปลงปลั๊กไฟหนึ่งอัน ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดราคาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีสำหรับแบบโอนเงิน เก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ วิธีทำกาแฟสดกินเองที่บ้านง่ายๆ ด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าราคาหลักร้อยชุดนี้ รีวิวเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าที่สามารถชงได้ทั้งกาแฟ ชาเขียว ชาไทย ทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เติมน้ำอุณหภูมิปกติ ใส่ผงกาแฟคั่วบดที่เราชอบ ปริมาณตามต้องการ ปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ ก็จะได้กาแฟสดพร้อมดื่มแบบนี้แล้วนะครับ ชงกาแฟหนึ่งแก้ว เครื่องก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วก็จะมีการระบายความร้อนออกมาเป็นไอความร้อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ เห็นไหมครับ ชงกาแฟสดง่ายนิดเดียว ชงชาเขียวชาไทยก็ทำเหมือนกันนะครับ จะดื่มเป็นกาแฟดำแบบนี้ หรือเอาไปชงใส่นมเพิ่มรสชาติก็ได้นะครับ กากกาแฟที่เราสกัดเสร็จแล้วก็นำไปทิ้ง นำกรวยไปล้าง สะดวกและได้กาแฟสดที่อร่อย สามารถชงได้ตามความชอบของเรา แนะนำเลยครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ใช้ดีมากๆ เครื่องชงกาแฟสดไฟฟ้าชุดนี้ภายในหนึ่งชุด ก็จะได้เครื่องชงกาแฟ แก้วกาแฟเซรามิกหนึ่งใบ ตัวแปลงปลั๊กไฟหนึ่งอัน ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดราคาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีสำหรับแบบโอนเงิน เก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ วิธีทำกาแฟสดกินเองที่บ้านง่ายๆ ด้วยเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าราคาหลักร้อยชุดนี้ รีวิวเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าที่สามารถชงได้ทั้งกาแฟ ชาเขียว ชาไทย ทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เติมน้ำอุณหภูมิปกติ ใส่ผงกาแฟคั่วบดที่เราชอบ ปริมาณตามต้องการ ปิดฝาเครื่องชงกาแฟ เปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ ก็จะได้กาแฟสดพร้อมดื่มแบบนี้แล้วนะครับ ชงกาแฟหนึ่งแก้ว เครื่องก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วก็จะมีการระบายความร้อนออกมาเป็นไอความร้อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปิดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ เห็นไหมครับ ชงกาแฟสดง่ายนิดเดียว ชงชาเขียวชาไทยก็ทำเหมือนกันนะครับ จะดื่มเป็นกาแฟดำแบบนี้ หรือเอาไปชงใส่นมเพิ่มรสชาติก็ได้นะครับ กากกาแฟที่เราสกัดเสร็จแล้วก็นำไปทิ้ง นำกรวยไปล้าง สะดวกและได้กาแฟสดที่อร่อย สามารถชงได้ตามความชอบของเรา แนะนำเลยครับ เครื่องชงกาแฟชุดนี้ใช้ดีมากๆ